เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ศึกลาลีกาสเปน คิโรนาเจอกับกรานาดาเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้านคิโรนา ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบ เกม เสมอ สาม เกม แพ้ เจ็ด เกม ยิงประตูได้ สามสิบเจ็ด ประตู เสียประตู ยี่สิบหก ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของกรานาดาเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สาม เกม เสมอ สี่ เกม แพ้ สิบสาม เกม ยิงประตูได้ สิบแปด ประตู เสียประตู สามสิบห้า ประตู มากันที่ผลงานในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีในปีนี้ ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ เริ่มจากทางฝั่งคิโรนาลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัด อยู่อันดับที่ สาม มี เจ็ดสิบแปด คะแนน ชนะ ยี่สิบสี่ เกม เสมอ หก เกม แพ้ เจ็ด เกม ยิงประตูได้ สี่สิบหก ประตู เสียประตู สามสิบสอง ประตู มาต่อกันด้วยทางฝั่งของกรานาดาลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัด อยู่อันดับที่ สิบเก้า มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน ชนะ สี่ เกม เสมอ เก้า เกม แพ้ ยี่สิบสี่ เกม ยิงประตูได้ สามสิบแปด ประตู เสียประตู เจ็ดสิบสอง ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของคิโรนา ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบเอ็ด ประตู เสียประตู หก ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของกรานาดา ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ สี่ ยิงประตูไปได้ ห้า ประตู เสียประตู สิบเอ็ด ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของคิโรนาจบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ ประตู มาต่อทางฝั่งของกรานาดาจบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ประตู คาดการ สิบเอ็ด ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของคิโรนาจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง มาต่อกันที่ทางด้านของกรานาดาจะมาในแผน สี่ สี่ สอง เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่คิโรนาจะเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า สองจุดห้า ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ หนึ่ง ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่คิโรนาจะชนะกรานาดาด้วยผลสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ